เพื่อนๆทราบหรือไม่นะครับว่าตอนนี้เนี่ยรัฐบาลมาเลเซียคงต้องกุมขมับปวดหัวหนักเลยนะฮะเนื่องจากมีข้อพิพาทที่รัฐซาบาครับและล่าสุดทางรัฐบาลโดนฟ้องไปกว่า ห้าแสนล้านบาทอีกด้วยเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเจ็บอ่วมแบบนี้เดี๋ยวคิดเล่าให้ฟังนะครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมฮะผมเป็นนักลงทุนแล้วก็เจ้าของหนังสือที่ชื่อว่าความลับอสังหาที่คนรวยไม่เคยบอกคุณนะครับคุณอยู่กับช่อง Property Expert Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์ถ้าคุณรักอสังหาเนี่ยเราคือเพื่อนกันครับในคลิปนี้ชวนคุยเรื่องของมาเลเซียแล้วนะครับถ้าใครได้ติดตามเรื่องราวก่อนหน้านี้จะมีข่าวหนึ่งก็คือเรื่องของรัฐยะโฮนะครับขู่ขอแยกประเทศออกจากทางมาเลเซียครับแต่ถ้าดูในประเทศมาเลเซียเนี่ยจะมีอยู่สองฝั่งนะครับนั่นคือฝั่งซ้ายที่เป็นที่ตั้งของเมืองหลวงนะครับและฝั่งขวาครับที่อยู่บนเกาะบอร์เนียวฮะซึ่งความเป็นประเทศที่แยกออกจากกันเนี่ยครับก็ค่อนข้างคล้ายกับทางอินโดนีเซียเหมือนกันนะที่กระจายเป็นหลายเกาะครับดังนั้นเนี่ยก็เกิดปัญหาที่ค่อนข้างคล้ายๆกันนะครับนั่นคือการกระจายความมั่งคั่งหรือว่าการพัฒนาเมืองหรือแม้กระทั่งการขอแยกดินแดนเองก็ตามครับซึ่งต้องบอกว่ามาเลเซียเนี่ยก็เรียกว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัดค่อนข้างหนักนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีคดีฉาวนะของอดีตผู้นำมาเลเซียคุณนาจิบราซักนะครับที่โกงเงินไปกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้านบาทครับก็โครงการกองทุน วัน เอ็ม ดี บี นะฮะอันเลื่องชื่อไปทั่วโลกครับอีกทั้งเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยก็มีข่าวว่าทางรัฐยะโฮนะครับทางสุลต่านรัฐยะโฮเนี่ยก็ได้มีการขู่ขอแยกดินแดนอีกด้วยนะฮะเนื่องจากความไม่พอใจเรื่องของการแบ่งงบการจัดเก็บภาษีการกระจายอำนาจของทางรัฐบาลครับและวันนี้เนี่ยก็มีเหตุการณ์ใหม่เข้ามาให้ปวดหัวอีกแล้วนะครับสำหรับรัฐบาลมาเลเซียนั่นก็คือบริษัทลูกของทางปิโตรนัสเนี่ยนะครับโดนศาลทางฝรั่งเศสเนี่ยครับสั่งยึดเอาไว้ก่อนนะครับสาเหตุคือไม่จ่ายค่าเช่านะฮะปีละประมาณ ห้าพัน ริงกิตมาเลเซียครับอันนี้ต้องเรียกว่าตึงเครียดอย่างหนักเลยนะครับเพราะว่าปิโตรนัสเนี่ยก็เป็นบริษัทชั้นนำของโลกนะฮะที่เป็นรัฐวิสาหกิจของทางมาเลเซียครับซึ่งต้นตอสาเหตุเนี่ยครับมาจากรัฐรัฐหนึ่งชื่อว่ารัฐซาบานะครับก็เป็นหนึ่งในรัฐของทางมาเลเซียอย่างที่เคยเล่าไปข้างต้นนะครับว่ามาเลเซียเนี่ยนะครับประกอบด้วยสิบสามรัฐนะฮะและปกครองด้วยเก้าสุลต่านนั่นเองครับหากในแผนที่เนี่ยครับทางรัฐซาบาเนี่ยแล้วก็รัฐซาราวักเนี่ยนะครับก็เรียกว่าอยู่บนเกาะบอร์เนียวนะก็คือออกจากตัวเมืองหลวงครับไม่ได้มีดินแดนพื้นที่ติดกันนั่นเองนะฮะซึ่งในคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วว่าอ๋อรัฐซาบาก็เป็นหนึ่งในของมาเลเซียนะครับแต่ความจริงเบื้องหลังเนี่ยอดีตการเนี่ยไม่ใช่เลยครับและข้อพิพาททั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ทำให้เกิดเหตุการณ์ในวันนี้เรื่องของการยึดทรัพย์ปิโตรนัสนั่นเองซึ่งคนที่ฟ้องนะครับก็เป็นสุลต่านจากทางซูลูนั่นเองนะโดยอ้างถึงสัญญาเนี่ยครับเมื่อประมาณหนึ่งร้อยปีที่แล้วครับเมื่อหนึ่งร้อยปีที่แล้วเนี่ยนะครับรัฐซาบาตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในอาณาจักรของซูลูนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็มีการล่าอาณานิคมมีพ่อค้าชาติตะวันตกเนี่ยครับก็มาค้าขายในแถบเอเชียกันมากมายนะครับได้มีการทำสัญญาระหว่างพ่อค้าชาวตะวันตกนะครับกับทางสุลต่านเนี่ยก็บอกว่าให้ทำการเช่าพื้นที่ตรงซาบานะครับโดยแลกเงินเพียงแค่ ห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐต่อปีเท่านั้นเองซึ่งคนจากชาติตะวันตกก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าเขาก็มาหาเรื่องของทรัพยากรทางธรรมชาติก็ทำการเช่าจากอาณาจักรราคาถูกๆนะครับ ห้า ห้าพัน ตลอดชีพและจ่ายรายปีแค่ ห้าพัน ดอลลาร์เท่านั้นเอง ซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยก็เรียกว่าทรัพยากรก็เยอะมากอยู่แล้วนะครับ แต่สมัยต่อๆมาเนี่ยวันนี้เนี่ยนะครับโอ้โหน้ำมันที่ซาบาเนี่ยเพียบเลยครับ เดี๋ยวประเด็นน้ำมันจะค่อยเล่าทีหลังนะครับ แต่ว่าในสมัยก่อนเนี่ยนะครับพอมีการเปลี่ยนแปลงชาวอังกฤษเนี่ยที่เคยเป็นเจ้าอาณานิคมมันก็แบบออกกันไปหมดแล้วนะครับ มาเลเซียเองก็ประกาศอำนาจประกาศอิสรภาพ แต่ประเด็นคือสัญญาการเช่าเกาะเนี่ยตลอดชีพเนี่ยนะครับก็ยังคงอยู่แล้วก็ต้องจ่ายปีทุกปีอยู่ดีนะครับ ทางรัฐบาลมาเลเซียที่เข้ามาใหม่ก็ยังคงจ่ายต่อไปครับ ซึ่งก็ผ่านมาหลายสิบปีนะครับจนในปี สองห้าห้าหก เนี่ยนะฮะอยู่ดีบังเอิญนะครับรัฐบาลในยุคนั้นนั่นคือนาจิบราซักเนี่ยก็เกิดเบี้ยวไม่จ่ายค่าเช่าซะงั้นนะครับ โดยมองว่าทางซาบาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของมาเลเซียไปแล้วนะครับ ซึ่งพอเป็นแบบนั้นเนี่ยนะครับบรรดาลูกหลานของสุลต่านซูลูเนี่ยก็ทำการยื่นฟ้องนะครับ ซึ่งต้องบอกตอนนี้เนี่ยครับกลุ่มสุลต่านซูลูตอนนี้ก็กลายเป็นชนชั้นกลางนะครับสัญชาติฟิลิปปินส์คนธรรมดาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งบางคนเนี่ยก็เป็นผู้เกษียณอายุไปแล้วนะถามว่าเขามีเงินมาฟ้องร้องอะไรกับรัฐบาลขนาดนี้ได้อย่างไรนะครับ ก็ต้องบอกว่าเขาทำการว่าจ้างนะครับได้รับเงินสนับสนุนจากทางเทอเรียมเทอเรียมเนี่ยเป็นกองทุนชั้นนำของอังกฤษนะครับที่ดำเนินคดีอย่างเดียวฮะโดยหนังสือพิมพ์ Financial Times เนี่ยนะครับก็รายงานว่ากองทุนนี้นะฮะสนับสนุนการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายมาแล้วหลายกรณีเลยนะครับแล้วกำไรของเขาของกองทุนเนี่ยได้มาจากการค้าความนั่นเองครับก็คืออาชีพเขาเนี่ยก็ไปฟ้องร้องคดีใหญ่ๆนะครับแล้วก็พอลูกความได้เงินมาฟ้องชนะมาปุ๊บก็แบ่งเงินจากลูกความมาอีกทีนึงครับซึ่งได้แต่ละทีเนี่ยก็หลายสิบล้านเหรียญและผมว่าเคสเคสเนี่ยน่าจะเยอะด้วยครับและซึ่งล่าสุดเนี่ยครับศาลจากทางปารีสเนี่ยก็สั่งระงับการยึดทรัพย์สินแล้วนะครับซึ่งในฝั่งของมาเลเซียเนี่ยก็เฮเลยนะครับแต่ทางในฝั่งของซูลูเนี่ยก็บอกว่าให้คำสั่งศาลปารีสเนี่ยนะครับก็ครอบคลุมในปารีสเท่านั้นในฝรั่งเศสเท่านั้นแต่ทั่วโลกเนี่ยนะครับก็ยังฟ้องได้อยู่ครับก็ไม่รู้ว่าจะจบอย่างไรนะครับแต่ว่าเสียเงินมากมากกว่าค่าเช่า ห้าพัน ดอลลาร์แน่นอนนะครับแต่เรามาเจาะลึกกันดีกว่าว่าทำไมเหตุการณ์นี้ถึงเกิดขึ้นนะครับผลประโยชน์มันเบื้องลึกเบื้องหลังแค่ไหนทำไมซาบาถึงเป็นสิ่งที่สำคัญขนาดนั้นครับอย่างแรกต้องเล่าให้ฟังก่อนนะครับว่าซาบาแล้วก็ซาราวักเนี่ยก็มีประเด็นเรื่องของความไม่พอใจกับรัฐบาลกลางมาเลเซียเช่นเดียวกันนะครับถ้าคุณลองซูมเข้าไปลึกๆจะเห็นภาพว่าตรงนี้คือบรูไนนะครับบรูไนก็เป็นหนึ่งในประเทศที่มีการขุดแก๊สธรรมชาติขุดพลังงานขุดน้ำมันแล้วก็เป็นประเทศที่ร่ำรวยด้วยนะครับแต่คำถามคือว่าเอาแล้วที่รอบๆข้างๆเนี่ยทำไมไม่รวยล่ะครับเพราะว่าหากดูเรื่องของการขุดแก๊สนะครับหรือว่าน้ำมันเนี่ยจะเห็นภาพว่าทางสองรัฐเนี่ยทางสหรัฐและก็ซาบาเนี่ยก็ขุดแก๊สน้ำมันได้เยอะไม่แพ้กับทางรัฐบาลมาเลเซียเลยนะครับดูจากตรงบล็อกบล็อกเนี่ยจะเห็นภาพได้ชัดครับจากการรายงานเนี่ยบอกว่านะครับ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของการผลิตน้ำมันทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่รัฐซาบาครับ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่มาเลเซียนะครับแล้วก็ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ซาราวักครับแต่ส่วนของแก๊สธรรมชาติเนี่ยนะครับซาราวักเนี่ยนะครับผลิตกว่า หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับมาเลเซียผลิตอยู่ที่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ซาบาเนี่ย สิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับซึ่งเขาพูดกันตรงๆนะครับก็คือรัฐตรงนี้เนี่ยผลิตเงินได้เยอะมากแต่ก็ต้องถูกสูบเข้าส่วนกลางครับก็ไม่แปลกที่เขาจะรู้สึกไม่พอใจนะครับเห็นบรูไนประเทศเล็กๆพื้นที่นิดเดียวขุดน้ำมันได้ประมาณหนึ่งเนี่ยนะครับโอ้โหรวยออกหน้าออกตาเลยและยิ่งทำมาเลเซียเนี่ยก็มีประเด็นเรื่องเรื่องของ วัน เอ็ม ดี บี เรื่องของคุณนาจิบราซักที่มีประเด็นร้อนแรงโกงเงินไปกว่าแสนล้านด้วยเนี่ยนะครับงบประมาณความเจริญที่ออกมาสู่ข้างนอกเนี่ยมันก็ยิ่งยากเข้าไปใหญ่ครับอีกประเด็นหนึ่งเนี่ยคนมองถึงเรื่องของฟิลิปปินส์ด้วยนะครับหลายคนมองว่าทางฟิลิปปินส์เนี่ยอาจจะอยู่เบื้องหลัง ของการฟ้องร้องครั้งนี้ก็เป็นไปได้นะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยสุลต่านแห่งซูลูก็เป็นคนธรรมดาชนชั้นกลางไปที่เรียบร้อยแล้วครับ และสองรัฐนี้ก็คือมีประเด็นเรื่องของขอแยกดินแดนอีกด้วยนะครับ โอ้โห ซึ่งก็ค่อนข้างจะเชื่อมโยงตรงกันหมดเลย ก็ต้องบอกจริงๆว่าตอนนี้ทางรัฐบาลมาเลเซียเนี่ยคงต้องปวดหัวพอสมควรครับ และซึ่งประเด็นนี้คุณคิดเห็นว่ายังไงก็คอมเมนต์มาเล่ามาบอกให้ฟังกันหน่อยนะครับยังไงขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังคลิปนี้จนจบนะยังไงขอกดไลค์นะครับ กดติดตามช่อง Property Expert Live ด้วยให้คนถึง หนึ่งแสน คนเลยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอหนึ่งวินาทีกดติดตามข้างล่างนี้เลยนะครับ โอเค มาสรุปคลิปคลิปนี้กันดีกว่า คุณได้รับความรู้อะไรบ้าง ในคลิปนี้พูดถึงดราม่าในฝั่งของมาเลเซียนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีข่าวฉาวเยอะจริงๆ ทั้งเรื่องของการคอร์รัปชันของรัฐบาลคุณนาจิบราซักนะครับที่โกงเงินไปกว่า หนึ่งจุดสี่ แสนล้านบาท และต่อมาก็มีข่าวเรื่องของทางรัฐยะโฮนะครับสุลต่านรัฐยะโฮเนี่ยก็ขอแยกดินแดนอีกด้วยเนื่องจากการแบ่งเงินจัดสรรปันส่วนเรื่องของงบเนี่ยไม่ลงตัวครับ คือด้วยภูมิประเทศของมาเลเซียเนี่ยเป็นเหมือนสองฝั่งนะครับสองดินแดนที่แยกออกจากกันเนี่ยและการพัฒนาอะไรก็ไม่ค่อยจะทั่วถึงนะฮะส่วนใหญ่ก็ตกไปทางรัฐบาลกลางก่อนครับไม่ทางซาบาแล้วก็ซาราวักเนี่ยนะฮะดูไม่ค่อยพอใจแล้วก็มีทิศทางที่จะแบบแยกตัวออกห่างนะครับหนึ่งก็คือเขาเนี่ยมีทรัพยากรธรรมชาติที่ค่อนข้างเยอะด้วยครับและประเด็นดราม่าก็เกิดจนได้นะครับที่ทางซาบานั่นเองครับมีการฟ้องร้องจากสุลต่านซูลูนะครับบอกว่าพื้นที่ของรัฐซาบาเนี่ยนะครับเป็นของเขานะฮะแล้วก็ทางมาเลเซียเนี่ยไม่ทำการจ่ายค่าเช่าประมาณ ห้าพัน ริงกิตมาเลเซียต่อปีนะครับทำให้เกิดการฟ้องร้องอายงอายัดทรัพย์สินกันให้เป็นว่าเล่นเลยครับซึ่งทำให้บริษัทลูกเป็นรัฐมาเลเซียเนี่ยก็โดนด้วยครับคือต้องย้อนกลับไปในสมัยร้อยปีที่แล้วเลยครับว่าดินแดนนี้เป็นดินแดนที่มีการล่าอาณานิคมค่อนข้างเยอะครับพื้นที่รัฐบาลเนี่ยก็อยู่ภายใต้ท่านสุลต่านซูลูนะฮะแล้วก็ให้เช่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยในราคา ห้าพัน ดอลลาร์ต่อปีครับคือพ่อค้าชาวตะวันตกเนี่ยก็ได้พื้นที่นี้มาทำธุรกิจค้าขายแล้วก็ดูดทรัพยากรต่อไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าแหมของดีทั้งนั้นนะครับแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าในปัจจุบันนี้นะครับมีดีมากกว่าเมื่อก่อนอีกเพราะว่ามีน้ำมันธรรมชาติเยอะค่อนข้างเยอะครับพออังกฤษจากไปเนี่ยนะครับทางมาเลเซียก็ประกาศอิสรภาพนะครับแล้วก็รวมรัฐซาบาเนี่ยอยู่ในมาเลเซียไปหมดเลยนะฮะและทางรัฐบาลมาเลเซียก็ได้ทำการจ่ายค่าเช่าทุกๆปีเช่นเดิมนะครับแต่ในปี สองห้าห้าเจ็ดเนี่ยในสมัยของคุณนาจิบราซักเนี่ยครับก็ทำการไม่จ่ายเงินซะงั้นครับก็เลยเป็นต้นเหตุต้นตอของการฟ้องร้องครั้งนี้นะครับโดยทางทายาทของสุลต่านซูลูเนี่ยก็ทำการว่าจ้างนะครับทางกองทุนชื่อดังกองทุนเทเรียมฟันนะครับก็มาจากลอนดอนที่ทำเงินจากการว่าความนะครับแล้วก็สั่งยึดทรัพย์นะแล้วก็แบ่งส่วนต่างจากทางลูกความของพวกเขาครับซึ่งเรื่องราวนี้ก็ค่อนข้างใหญ่โตนะครับฟ้องร้องกันแบบเป็นหลายแสนล้านบาทเลยครับแต่หากดูเชิงลึกลงไปตรงนี้จริงๆจะเห็นภาพว่าทางซาบาเนี่ยครับก็มีความระหองระแหงกับทางรัฐบาลมาเลเซียอยู่แล้วเพราะว่าเป็นรัฐที่มีการขุดน้ำมันถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของน้ำมันทั้งหมดนะครับแต่ความเจริญมาถึงที่นี่เนี่ยค่อนข้างน้อยครับงบเนี่ยเข้าสู่ศูนย์กลางเยอะซะมากกว่าครับทำให้เขาเห็นในฝั่งของบรูไนประเทศบรูไนเนี่ยเล็กนิดเดียวเองนะครับแต่ก็ร่ำรวยมหาศาลครับความระหองระแหงเขาเนี่ยก็เลยเกิดเติบโตขึ้นมาโดยตลอดนะครับและพร้อมทั้งอยู่ใกล้กับทางฟิลิปปินส์ด้วยหลายคนคาดการณ์ว่าฟิลิปปินส์อาจจะอยู่เบื้องหลังตรงนี้หรือเปล่าครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้ไงขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องนี้ด้วยนะเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ